ครับพาไปดูกันคุณผู้ชมครับตามกำหนดการนะครับวันนี้คือจะมีการนัดสืบพยานคดีฟอกเงินทุจริตแบงก์กรุงไทยปล่อยกู้กฤษฎามหานครคือทาง DSI นะครับหรือว่ากรมสอบสวนคดีพิเศษนัดสอบปากคำคุณพานทองแท้ชินวัตรนะครับ4 มีนาคมแต่คุณพานทองแท้เองก็ติดภารกิจมีรายงานข่าวนะครับว่าไปให้ปากคำกับทาง
ค่ะ
DSI ตั้งแต่เมื่อวันที่2 มีนาคมที่ผ่านมานะครับก็เป็นรายงานข่าวจากทาง DSI แหละครับบอกว่าเมื่อวันที่2 มีนาคมทางพนักงานสอบสวนนะครับก็ได้รับการติดต่อจากคุณพานทองแท้ชินวัตรขอเข้าให้ปากคำในช่วงบ่ายของวันที่2 มีนาคมเพราะว่าวันนี้นะครับ4 มีนาคมนั้นคุณพานทองแท้ก็ติดภารกิจไม่สามารถที่จะเข้าให้ปากคำตามกำหนดนัดของพนักงานสอบสวนได้เมื่อได้รับการติดต่อนะครับทาง DSI ก็เร่งประสานไปยังสำนักการสอบสวนสำนักงานอัยการสูงสุดให้ส่งอัยการเข้าร่วมการสอบสวน ซึ่งคุณพานทองแท้นะครับวันนั้นก็เดินทางมาพร้อมกับทีมกฎหมายผู้ติดตามเนี่ยเดินทางมาหลายคนแต่ต้องบอกแบบนี้คุณผู้ชมครับคือตามกฎหมายเขาไม่อนุญาตนะครับให้บุคคลอื่นเข้าร่วมรับฟังการให้ปากคำของพยานทำให้คุณพานทองแท้ก็ต้องให้การด้วยตัวเองนะครับเกี่ยวกับรายละเอียดการรับเช็ค10 ล้านบาทจากนายวิชัยกิจธานนท์ก็เป็นอดีตผู้บริหารของกฤษฎามหานครใช้เวลาให้การเนี่ยประมาณสัก1 ชั่วโมงครึ่งหลังจากนี้เองนะครับก็อาจจะต้องส่งคำให้การเพิ่มเติมเป็นเอกสารนะครับเพื่อประกอบการพิจารณาของทางพนักงานสอบสวนนะครับ
ค่ะก็ฝั่งของคุณพานทองแท้นะคะปรากฏว่าเข้าไปให้การแล้วแต่ว่าเลขาธิการของเลขานุการของคุณหญิงพจมานปรากฏว่ากำหนดการต้องเข้าไปวันที่4แต่เธอก็บอกนะคะบอกว่า
คือวันนี้เหมือนกัน
วันนี้เหมือนกันแต่เธอบอกว่าติดธุระติดภารกิจก็ขอเลื่อนคำให้การไปก่อนนะคะทีนี้มีอีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวข้องคุณผู้ชมจากการที่ก่อนหน้านี้นะคะคุณวัชระเพชรทองเป็นอดีตสสของพรรคประชาธิปัตย์เขาออกมาพูดถึงความไม่เหมาะสมนะคะที่อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักงานสอบสวนเนี่ยปรากฏว่ามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพยานในคดีก็อาจจะกลัวนะคะว่าทำให้การสอบสวนนี้ผิดเพี้ยนไปจากความจริงหรือเปล่านะคะล่าสุดค่ะคุณวัชรินทร์พานุรัตน์อัยการผู้เชี่ยวชาญสำนักการสอบสวนซึ่งร่วมสอบสวนคดีนี้ด้วยก็เลยทำหนังสือขอถอนตัวจากการเป็นพนักงานสอบสวนในคดีค่ะและทางสำนักการสอบสวนเองตอนนี้ก็ได้ส่งคุณวีรยุทธ์เนติพุทธิวงศ์ขึ้นมาเป็นอัยการร่วมสอบสวนแทนค่ะ
ครับ ครับ